คือเพชรกูก็มีไม่ถึงหมื่นไง Kisaki ก็โคตรจะน่ารักเลย แต่มันไม่ใช่ตัว limit ไงผมก็เลยลังเลว่าจะเปิดดีไหม รู้ตัวอีกทีก็กดไปเสร็จแล้วว่าแย่จัง
わらわは今、弱っているのかもしれぬが、弱ったふりをしているだけかもしれぬ。
สมองกูยังทะเลาะกันไม่เสร็จจะเปิดไม่เปิดมือกูแม่งคลิกไปแล้วไหนๆก็ได้มาแล้วทำซีรีส์ขายตรงๆให้คุณเลยแล้วกัน Kisaki น้องเป็น special ตีสีม่วงเกราะสีม่วงถนัด indoor แบบสุดๆ X Skill ใช้ 3 cost เรียกเพื่อน 1 คนในการ
もう少し様子を見
buff X Skill แรงขึ้น 80.7% เป็นเวลา 15 วินาที ถือว่าเป็นตัว buff ตัวแรกของเกมนี้เลยนะที่ buff X Skill ขึ้นมา และผมคิดว่าน้องอาจจะเป็น meta ตัวต่อไปด้วยในอนาคต ต่อไป normal skill ทุกๆ 35 วินาที สร้างโล่ให้กับเพื่อนที่เลือดเหลือต่ำที่สุดเป็นเวลา 17 วินาที Passive Skill เพิ่มผล heal และสุดท้าย Sub Skill Recost เร็วขึ้น 20.2% ของขวัญที่จะถวายให้น้อง 2 ชิ้นนี้เลยครับ ส่วนการ Up Skill ก็หนังสือฉางไหจิ้งเนาะแล้วก็ Artifact 2 ชิ้นนี้ เน้น Up X Skill กับ Sub Skill ก่อนนะคุณ และถ้าถามว่าควรเปิดถึงปืน 2 ปืน 3 ไหม ไม่ต้องก็ได้คุณมันไม่ใช่ตัว limited อะผมคิดว่าเอาไว้แค่นี้ก็พอแล้วมั้งลองมาหลุด rate เอาก็ได้ ส่วนตัวผมหลังจากที่เห็น skill มันเหมือนเอาฟูกะปีใหม่มาฟิวชั่นกับชิโรโกะว่ายน้ำอะแล้วคือ 2 ตัวนั้นมันค่อนข้างที่จะ must have อะคุณ มันก็ไม่ถึงกับ must have แต่มีไว้มันก็ดีมันก็สบายนะ แล้วผมคิดว่า Kisaki เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ให้ความรู้สึกประมาณนั้นแหละ ผมเลยคิดว่าถ้าใครมีเพชรหรือสุลต่านก็เปิดมาก็ดีครับ 3 ดาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีฟูกะปีใหม่ผมแนะนำเอาฟูกะปีใหม่ก่อนนะเพราะน้องเป็น limited ด้วย Kisaki รอลุ้น rate เอาก็ได้ ถ้าคุณไม่รีบอะนะสำหรับขายตรงๆ EP นี้ก็มีแค่นี้แหละไปละ bye